เราเริ่มต้นด้วย UNICEF เหมือนเดิมนะครับ ถ้าดูคลิปผมแล้วต้องดู UNICEF ก่อนนะครับ นี่เป็นบัญชีธนาคารของ UNICEF นะครับ ถ้าได้มีตังค์อย่าลืมบริจาคกันนะครับ ช่วยเด็กที่ยูเครนที่แอฟริกาและหลาย ๆ ที่นะครับ เด็กๆเดือดร้อนอีกเยอะนะ ช่วยๆกันนะครับ โอเค มา วันนี้เรามีรถขนาดเล็กไหมไม่แน่ใจมาแนะนำหยิบผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มั้งแป๊บนึง หลายท่านจะคุ้นๆแน่นอนเลย ลาโก้ลาโก้ อันนี้เป็นรถของญี่ปุ่นนะครับ หมุนซะหน่อย อันนี้ลาโก้นะครับ นิสสัน ลาโก้ สมัยก่อนยุคโชโลคิวดังเนาะ ได้มาสภาพนี้ขอบคุณมากที่แบ่งให้นะครับ ลาโก้ ลาโก้ ปึ๊บ ไม่ใช่มาเซลาโก้นะ มันคนละอย่างกัน อันนี้ลาโก้ วิ่งได้ไหม มา พร้อมจะวิ่งหรือยังครับทุกท่าน ลาโก้หนึ่งสองสามไปแล้วหนึ่งราวเดี๋ยวจะไม่ชัวร์ ลาโก้พร้อมวิ่งนะ พร้อม โอเคเพ่วิ่งยัง ยังยกล้อยกล้อ ถ้าเป็นโชโลคิวเขาจะเป็นอะไรนะ เขาจะเอาเหรียญบาทใส่ไว้ท้ายใช่ไหมถ้าเนี้ยต้องประมาณเหรียญ10นะฮะเหรียญ10สัก4เหรียญถึงจะอยู่ ยกล้อได้ พร้อมอย่างพร้อม วิ่งได้หนึ่งสองสามแจ่มเป็นรถที่ดีนะฮะเทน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 แวบแววล่องลอยแล้วตามสภาพการเล่นชุบโอ้โอ้มีขึ้นเขาด้วยนะ ขึ้นเขาได้ไหม มา จัดให้ขออนุญาตนะ เทสกันสดๆเลย ขึ้นเขาได้หรือไม่ ไป ชีวิตที่น่าเศร้า แต่อย่างน้อยเราก็ลงไปได้ โอเคนะครับทุกท่าน ขอบคุณที่มาดูกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ พอเข้าใจได้ว่า ลองทำนะโอ้คันใหญ่จริงๆนะเดี๋ยวเริ่มเลยแหละขออนุญาตนะฮะ เทียบกับมือแล้วคันใหญ่จริงๆ อันนี้เป็นนิสสัน ลาโก้นะครับ ป้ายทะเบียนเขาอยู่นี่นะ ป้ายทะเบียนเขาอยู่ด้านนี้ เขาไม่อยู่ตรงกลางนะเขาอยู่ตรงนี้ ป้ายทะเบียนอยู่ด้านนี้ แต่ด้านหลังเป็นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ มีโช้คไหม ไม่มีจ้า ยางก็ตามสภาพนะครับ เริ่มผุแล้ว ปีอะไรก็ไม่รู้ นิสสัน ลาโก้จำปีไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีนะครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ นิสสัน ลาโก้ ก็จะลาทุกท่านไปด้วยความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ จริงๆก็ยังไม่อยากลานะ แต่ต้องลาเพราะเดี๋ยวต้องมืดแล้วนะครับทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมสมทบทุนให้ยูนิเซฟด้วยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งความปรารถนาดีที่เราแบ่งปันกันได้ทั่วโลกนะครับ ทุกคน Everyone, every nation, everybody, every age, every sex, every type can donation and help children around the world by UNICEF Foundation Charity. ขอบคุณครับ Thank you.